สวัสดีครับ ที่นี่เขาเย็นครับ ที่นี่คือเขาเย็นครับ เขาเย็น เขาเย็นคือ ต้น หัวเขาเลย ลูกเขาเลยครับ ที่เราใช้ในการ กั้น น้ำเพื่อ ทำเป็นเขื่อน เขาแหลมเดิมนะครับ หรือว่าเป็นเขื่อนวชิราลงกรณ์ในปัจจุบันนี้ ที่เรายืนนี่คือเขาเย็นครับหินที่ผมยืนอยู่นี่นะครับหินที่ผมยืนอยู่นี่ หินที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ หินก้อนนี้ เมื่อ สมัยที่มาสร้างเขื่อน เราอยู่ตรงนี้ บ่อยที่สุดครับ อยู่บ่อยเพราะอะไรครับ ในการสร้างถนนเส้นนี้นะครับ เพื่อตัดไปต่อที่ปีล็อกด้วย เพื่อหลีกเลี่ยงการ ที่เรากั้นเขื่อน เราจำเป็นต้องมาสร้างถนนเส้นนี้ให้ ทดแทนในการใช้ยวดยาน ขยับไปทางนี้ก่อนเราถึงจะสร้างเขื่อนได้ครับท่านผู้ชมตอนนี้ที่ตรงนี้นะครับสถานที่นี้ ที่นี่เขาเย็นก็เลยเป็นที่จุดเช็คอินของท่านผู้ชมแล้วก็ ทุกคนที่อยากจะผ่านไป เที่ยว ในเขตทองผาภูมินะครับ หรือว่าไปที่ปีล็อก หรือว่าจะไปที่สังขบุรีนะครับ สถานที่นี้ เป็นยอดภูเขาที่สูงที่สุด และก็บรรยากาศ ที่ แวดล้อมไปด้วยธรรมชาติที่สวยสดงดงามยังเป็นธรรมชาติ ท่านผู้ชมครับท้องฟ้ายังสวยใช่ไหมครับ ที่เราเห็นอยู่นี่ครับ เพื่อนๆอย่าลืมนะครับ มาเช็คอินที่นี่ครับ มาตรงนี้ให้ได้นะครับ มากันที่นี่ให้ได้ท่านมายืนที่นี่มาที่หินก้อนนี้ให้ได้ แล้วก็มา เช็คอินที่นี่ครับ ที่นี่ครับที่นี่คือเขาเย็นครับ เขาที่เย็น เขาที่มีความสุข เขาที่ ประสบกับความสำเร็จ ทำไงก็ได้ก็จะร่มเย็นเป็นสุขครับขอให้เพื่อนๆที่จะมาเช็คอินที่นี้นะครับ มาแล้วนำเอาความสุขความสำเร็จกลับไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้ที่นี่เขาเย็นก็คงต้องลาก่อนนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ